ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่า HR เราจะคุ้นกับคำคำหนึ่ง เรียกมันว่า Skill-based Hiring หรือการจ้างงานบนพื้นฐานของทักษะนะครับ เรื่องนี้มันคืออะไรหรอ มันคือการจ้างงานแบบที่ HR เราเนี่ยจะต้องไม่คำนึงถึงคุณวุฒิ ไม่คำนึงถึงใบเซอร์ ไม่คำนึงถึงความสามารถทางการศึกษาของคนที่เป็นผู้สมัครงาน แต่เราจะเน้นการจ้างงานโดยดูว่าผู้สมัครงานเนี่ยมี skill มีทักษะอย่างที่ต้องการหรือเปล่า พอพูดถึง skill เนี่ย ผมอยากให้มองภาพตรงกันก่อนนะครับว่า skill เนี่ยมันหมายความถึงความสามารถในการปฏิบัติเรื่องใดเรื่องหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยทำได้คล่องไม่คล่องทำได้คล่องก็เรียกว่ามี skill มากทำได้ไม่คล่องก็เรียกว่ามี skill น้อยนะครับ skill คือความสามารถในการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมา แต่มันมีอยู่สองแนวสิ skill แนวแรกเนี่ยเราเรียกว่า hard skill หรือความสามารถในการปฏิบัติโดยใช้กำลังกายเป็นหลัก โอเคไหมครับ อันเนี้ยยกตัวอย่างได้แก่ ทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องจักร ทักษะการเปลี่ยนยางรถยนต์ ทักษะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทักษะการบำรุงรักษารถยนต์เบื้องต้น ทักษะการขับรถฟอล์กลิฟต์อย่างเงี้ยฮะ พวกเนี้ยเป็นทักษะที่ใช้กำลังกายเป็นหลักในการปฏิบัติ คือต้องใช้ความคิดน่ะ ต้องใช้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย ก็ก็ใช่ครับ แต่มันใช้ในสัดส่วนน้อยไง ก็เลยเรียกว่าทักษะที่ใช้กำลังกายเป็นหลัก คือ hard skill อีกทักษะหนึ่งคือทักษะที่แบ่งออกได้เป็นสองแบบย่อย เราเรียกว่า soft skill โอเคไหมครับ เราเรียกว่า soft skill soft skill เนี่ยแบบแรกก็คือทักษะแบบที่ใช้ความคิด ใช้กำลังความคิดเป็นหลักเลย เช่นทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ทักษะการคิดเชิงนวัตกรรม ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะการคิดแบบเป็นระบบ ทักษะการคิดเชิงระบบอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เป็นทักษะการคิด ซึ่งมันก็คือ soft skill ประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งก็คือทักษะการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น เราเรียกว่า human relation skill ทักษะแบบนี้ได้แก่การติดต่อสื่อสารการประสานงาน การทำงานเป็นทีม การเจรจาต่อรอง การโน้มน้าวใจ การนำเสนอ อย่างเงี้ยฮะ มันเป็นทักษะแบบที่เรียกว่า soft skill แบบที่เป็น human relation skill หรือทักษะการทำงานกับผู้อื่นนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าในการจ้างงานเนี่ยมันสนใจดูทั้งสองอย่างเลยครับ มันสนใจดูทั้งทักษะที่เป็นทักษะแบบ hard skill ที่ใช้ในการทำงานในตำแหน่งงานนั้นนะครับ กับอันที่สองก็คือทักษะแบบที่เป็นการใช้กำลังความคิดการทำงานกับคนอื่นน่ะที่ใช้ในการทำงานในตำแหน่งนั้นน่ะเพียงแต่ว่าพอเป็น skill based hiring เนี่ยต้องบอกว่าโฟกัสของมันเนี่ยมันอยู่ตรงที่ การจ้างงานโดยใช้ skill เป็นฐานนะครับ ไม่ได้จ้างงานโดยใช้ job เป็นฐานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เราคงจะต้องคุยกันต่อไปแหละ ท่านอาจจะดูฟังจากบรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่เขาพูดถึงเรื่อง skill based hiring ไว้ก่อน แต่นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของ อี พี นี้นะ วัตถุประสงค์หลักของ อี พี นี้คืออยากจะคุยในเรื่องพื้นฐานที่ท่านต้องทำก่อนที่จะไปทำ skill based hiring นะครับ ดังนั้นไอ้ skill based hiring เนี่ยมันจะโฟกัสไปที่การจ้างงานตามทักษะ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้สำหรับองค์กร หรือจะเป็นการจ้างงานตามทักษะที่จำเป็นจะต้องใช้ตามตำแหน่งงานนั้นน่ะ ผมว่าเอาไว้ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ skill based มันจะโฟกัสไปที่จุดไหน เป็นเรื่องที่องค์กรจะต้องไปตีกรอบ องค์กรจะต้องไปกำหนดภายในองค์กรของเราให้ดีว่าจะเดินแนวไหนใช้แบบไหน แต่สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ อยากจะคุยในเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่า โอเคไหมครับ การเตรียมตัวที่เราจะทำ skill based hiring เนาะ ต้องบอกก่อนว่า skill based hiring เนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมานะ มันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งละ มันเกิดโดยเฉพาะในยุคที่พอคนหนุ่มสาว Gen Z เข้ามาทำงานเนี่ย เราเริ่มที่จะมองหาความสามารถของคนในประเทศอย่างในสหรัฐอเมริกาในโลกตะวันตกเนี่ยนะครับ เขาสนใจเรื่องคนทำงานมากกว่าที่จะเอาเรื่องวุฒิมาเป็นตัวตั้งนะ ไม่ใช่ว่าวุฒิการศึกษาไม่สำคัญนะ การทำงานในบางตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีวุฒิเป็นตัวตั้งอยู่แล้วล่ะ มันต้องใช้ใบ cert มันต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพเนี่ยมาประกอบ เพื่อแสดงความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ แต่คนมีทักษะเนี่ยบางทีมันก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าจะให้มันมันดูดีอ่ะ มันไม่มีข้อกังวลของสาธารณชนนะนะครับ ผมว่ามันก็มันก็ต้องดูเรื่องส่วนที่เป็นใบ cert วุฒิการศึกษาอะไรต่างๆประกอบนะครับ แต่นั่นคือการทำความเป็นวิชาชีพไงให้เกิดขึ้นในแวดวงการทำงานในสาขาวิชาชีพในลักษณะงานใดๆก็ตาม เช่น คนที่จะว่าความได้เนี่ยต้องมีใบอนุญาตว่าความนะครับ นั่นก็คือเขาต้องผ่านการฝึกฝนทักษะความสามารถในการว่าความนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ตามเกณฑ์ที่สภาทนายความกำหนดไว้ อ่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ดังนั้น skill based hiring เนี่ย มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะที่ผมคิดว่าเอามาเสริมในการจ้างงานกันแล้วกันเนาะ ในการจ้างงานเนี่ยผมว่ามันก็จะมี job based hiring อยู่นี่แหละ แต่ skill based hiring ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับถึงขนาดที่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเนี่ยมองว่า skill based hiring เนี่ย เป็นเรื่องที่ จะเป็นเทรนด์การจ้างงานขององค์กรทั้งหลายในวันหน้า นะครับ เราจะพบว่า องค์กรต่างๆเนี่ย เขาระบุคุณสมบัติด้านการศึกษาในใบสมัครงานก็จริงอยู่แต่เขาก็เริ่มสนใจแล้วว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย คนทำงานเนี่ยมันมี skill พอที่ทำงานได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าการศึกษาดีเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าคนจะทำงานได้อย่างที่ต้องการไง เวลาที่ไปฝึกอบรมไปเป็นวิทยากรเนี่ย ผมจะชอบถามคนในองค์กรต่างๆว่าลูกน้องของท่านเนี่ยสมมติไปคอร์สอบรมที่เป็นหัวหน้างานนะ ลูกน้องของท่านเนี่ยเขาจบมาปุ๊บเขาสามารถทำงานในไลน์การผลิตในหน่วยงานในแผนกของเราได้เลยไหม ร้อยทั้งร้อยครับก็บอกว่ามันมันไม่ได้ถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ บางลักษณะงานเนี่ย เรียนจบมาใหม่ๆเลยนะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ที่จะสามารถทำงานได้นะ บางตำแหน่งงานเนี่ยก็ต้องว่ากันใหม่เลยต้องสอนงานกันใหม่ตั้งแต่ต้น งั้นก็แปลว่า หลักสูตรการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้ผลิตคนมาเพื่อที่ทำงานให้ได้จริงไง ยกเว้นในบางสาขาอาชีพนะครับไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย องค์กรก็เลยจะสนใจว่าเฮ้ย เราไม่สนใจเรื่องคุณวุฒิด้านการศึกษาเป็นตัวหลักไหม เราสนใจว่าคนเนี่ยมีประสบการณ์ และสามารถทำงานได้โดยใช้ทักษะ ที่เราต้องการตามตำแหน่งงานตามที่ลักษณะงานที่องค์กรต้องการอยากจะจ้างคนมาทำเนี่ยมันจะดีไหมเนี่ยแหละคือเรื่องของ skill based hiring โอเคไหมครับ แต่พอเราอ่ะ จะไป ทำเรื่อง skill based hiring ในองค์กร สิ่งที่ท่านจะต้องดูให้ดี มีสัก สองสาม เรื่องนะครับ อันนี้เข้าประเด็นที่เป็นประเด็นหลักของ อี พี นี้แล้วนะ เรื่องแรกครับ สมมติว่าเราจะจ้างงานตามตำแหน่ง โอเคไหมครับเราต้องการ skill first hiring เราต้องการ skill เป็นส่วนสำคัญในการกำหนดการจ้างงาน เรารู้แน่แล้วใช่ไหม ในตำแหน่งงานหนึ่งๆอ่ะมันต้องใช้ skill อะไรบ้างในการทำงาน แต่เห็นว่าหลายๆองค์กรเนี่ย เราเอาข้อมูลจาก เจ ดี มาใช้ในการ โพสต์ประกาศรับสมัครงานเนี่ย เจ ดี ยังไม่อัปเดตเลยด้วยซ้ำ พอให้หน่วยงานต้นสังกัดแผนกต่างๆเนี่ย ทำ เจ ดี มาให้อัปเดตหน่อยปรากฏว่าก็ไม่มีเวลา นะครับไม่ไม่ ได้ปรับให้มันเป็นปัจจุบันก่อนก่อนที่จะทำ job posting นะครับ ค่อยมาลุ้นเอาตอนที่สัมภาษณ์มาพูดคุยเอาอย่างเงี้ย ผมว่า skill based hiring เป็นเรื่องยากเลยนะ เพราะเพียงเท่านี้มันก็ต้องจัดการให้ได้ก่อนโอเคไหมครับ พอเรารู้แล้วว่าตำแหน่งใดเนี่ย มันต้องใช้ทักษะเรื่องอะไรในการทำงานเนี่ย สองต้องการทักษะกี่ตัวที่แน่ๆสำหรับการทำงานในวันนี้ และอีกกี่ตัวสำหรับการทำงานในวันหน้า ไม่ใช่มองวันนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มองแบบ current skill หรือ existing skill ที่ต้องใช้ตามตำแหน่งงานอย่างเดียวนะ มันต้องดูด้วยว่าไอ้ตำแหน่งงานเนี่ย ที่เราจะจ้างก็ทำงานเนี่ย มันไม่ได้จ้างประเดี๋ยวประดาวป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไง แต่เราก็ต้องการจ้างคนทำงานไว้สำหรับวันหน้าด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องดูสักหน่อยหนึ่งไหมว่าไอ้ future skill เนี่ย skill ที่จะใช้สำหรับงานวันหน้าเนี่ย ไม่ว่าเราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงงานหรือจะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานเพิ่มมากขึ้นในตำแหน่งงานนี้ลักษณะงานแบบนี้ นะครับ ตกลงแล้วมันต้องใช้ skill อะไรในการทำงาน ในวันหน้าบ้างล่ะ เพราะเมื่อเรารับเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้คนที่มี skill แบบ current skill ใช่ไหม พอทำงานกับเราไปสักระยะหนึ่งปีสองปีอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ต้องเตรียมฝึกฝนเขา ให้เขามีความสามารถในการทำสิ่งที่เรากำหนดไว้เป็น new skill หรือ future skill ของตำแหน่งนี้ให้ได้ถูกต้องไหมครับ นี่คือเรื่องที่สองนะ เราก็ต้อง พอกำหนด skill ลงตามตำแหน่งต่างๆเนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องไปปรับปรุงทบทวน เจ ดี เนาะ พอไปทบทวน เจ ดี ปุ๊บเนี่ย เออ มันก็ต้องกลับไปดูสักหน่อยว่า ตกลงเนี่ย skill ที่ต้องใช้เนี่ยมันมันมองเผื่อไว้สำหรับ วันข้างหน้าหรือยัง โอเคไหมครับ นี่คือเรื่องที่สองนะ อ่ะ อีกเรื่องนึง สำคัญมากเลยเนาะ ตกลงพอกำหนด skill นั้นขึ้นมาแล้วอะ skill นั้นมันต้องปฏิบัติอะไรออกมาได้ สำคัญมากเลยนะครับ เวลาเราทำ เจ ดี เนี่ย เราจะวิเคราะห์งานบอกว่าไอ้ ตามหน้าที่งานตามกิจกรรมงาน ต้องการผลลัพธ์ที่คาดหวังแบบไหน แล้วต้องใช้ skill เรื่องใดในการทำงานแล้วก็จบไง นั่นคือการทำ เจ ดี จบ แต่มันยังไม่จบจริงไง ไอ้ข้อมูลจาก ตัว เจ ดี ที่ได้มาที่เราเรียกว่าเป็นทักษะเนี่ย ทักษะการประสานงาน ทักษะการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ ทักษะการวัดค่า jar test ในกรณีที่จะต้องไป ทำการทำงานด้านบำบัดน้ำเสียเนาะ ทักษะการขับขี่ฟอล์กลิฟต์โอเคเนี่ย พอมีทักษะพวกนี้มา มันจะต้องปฏิบัติอะไรมาให้เราเห็นได้นะ ทักษะการสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน ทักษะการต่อรองราคากับ vendor supplier อย่างเงี้ย จะต้องปฏิบัติอะไรมาให้เราได้ นี่ต้องกำหนดนะครับ เราเรียกว่ากำหนดตัวชี้วัดพฤติกรรม พฤติกรรมการปฏิบัติที่คาดหวังตามตำแหน่งงานนั้น ตามหน้าที่งานตามกิจกรรมงานนั้นๆนะครับ จะต้องกำหนดออกมา จะได้รู้ไง ว่าไอ้ทักษะเนี้ย มันจะต้องแบบนี้แล้วเราก็ไปดูว่าผู้สมัครงานมีความสามารถแบบนี้ไหม หรือมีแนวโน้มที่จะทำงาน โดย โดยใช้ทักษะความสามารถแบบนี้ได้หรือไม่ โอเคไหมครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะไปดูว่าผู้สมัครงานเนี่ย ผ่านประสบการณ์เรื่องใดมาสอดคล้องกับที่ตำแหน่งงานเราต้องการมากน้อยแค่ไหน มันไม่ใช่ดูนั้นในแง่มุมเดียวนะ มันก็ต้องดูให้ชัดว่าไอ้ประสบการณ์ที่เขาผ่านมาเนี่ยมัน generate ทักษะอะไรบางอย่างของเขาออกมา แล้วไอ้ทักษะเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราต้องการจริงหรือไม่ อันนี้ต้องดูให้ดี ผมคิดว่า สองสาม เรื่องเนี่ย HR ต้องดูให้ดี นะครับ ก่อนที่จะเตรียม อัปเกรดงานของเราอะ ไปสู่เรื่อง skill based hiring อีกครั้งหนึ่งครับ เอาไว้เดี๋ยว EP ต่อต่อเนื่องจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ skill based hiring กันนะครับ อย่างไรก็ตามความรู้ ชุดเนี้ยที่ผมเผยแพร่เนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านแหละนะครับ ที่มาแชร์เรื่องพวกนี้ไว้ เราคนทำงาน HR เนี่ย เราก็หมั่นติดตามนะครับหมั่นติดตาม ดูความรู้ เรื่องใหม่ ๆ ที่เผยแพร่ที่สามารถอ่านได้ ฟังความรู้เรื่องใหม่ ๆ นะครับ ที่มีเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube ผ่าน TikTok ผ่านอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะครับ เพื่ออัปเดต ความรู้ของเราให้มันสามารถ เอาไปปรับใช้กับการทำงานได้เมื่อถึงคราวที่เราต้องการใช้งาน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ